จะให้นอนได้ไงหนูรอแม่มาทั้งคืนแล้วนะ วันนี้แม่ไปไหนมา หลายเดือนแล้วนะแม่ที่แม่เมาแล้วกลับดึกแบบเนี้ย
แม่ทำงานมา แม่เหนื่อยนะ
หนูถามจริงเหรอแม่จะมีหนูไปทำไมวะ ถ้ามีแล้วมันลำบากมากก็ไม่ต้องมี แม่กล้าตบหนูเหรอแม่จะไม่ได้เห็นหน้าหนูอีก
เออนี่วันเกิดแกนี่ ถึงแม่แกจะไม่สนใจอ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะจะจัดปาร์ตี้ให้หนักๆเลยเห็นไหม ยกอีกยกอีก หมดแก้วเลย อ่ะ แล้วมันนั่งอยู่ทำไมเนี่ย ทำไมไม่ไปนอน
จะให้นอนได้ไงหนูรอแม่มาทั้งคืนแล้วนะ วันนี้แม่ไปไหนมา หลายเดือนแล้วนะแม่ที่แม่เมาแล้วกลับดึกแบบเนี้ย
แม่ก็ไปทำงาน พอเสร็จ แม่ก็ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนไง
วันๆแม่ก็แต่ทำงานอะ แม่รู้ไหมตั้งแต่พ่อเสียไปอะแม่ก็ทำตัวแบบเนี้ยพ่อเสียไปนานแล้วแม่
แม่ทำงานมา แม่เหนื่อยนะ
แล้วแม่เคยสนใจหนูบ้างไหม หนูก็แค่อยากให้แม่สนใจหนูก็แค่นั้นน่ะ
นี่แกหุบปากไปเลย
ไม่ต้องพูดมีอะไรไหม หนูถามจริงเหรอแม่จะมีหนูไปทำไมวะ ถ้ามีแล้วมันลำบากมากก็ไม่ต้องมี แม่กล้าตบหนูเหรอ แม่จะไม่ได้เห็นหน้าหนูอีก
เดี๋ยวนี้แม่ขอโทษ ไปไหนของเขานะติดต่อไม่ได้เลย
สวัสดีครับ นี่เบอร์คุณสุใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณเป็นใครคะ
ผมประธานบริษัทละเมอนะครับ พรุ่งนี้คุณว่างไหมครับ พอดีว่าทางบริษัทของเราอยากให้คุณสุไปร่วมประชุมด่วนที่ต่างจังหวัดนะครับ จะสะดวกไหมครับ
คือพรุ่งนี้วันเกิดลูกสาวฉัน ฉันเกรงว่าไม่สะดวกอะค่ะ
แต่ผมอยากให้คุณไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมาก ระดับ100 ล้านเลยนะครับคุณ คุณช่วยไปให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เสร็จโปรเจกต์นี้แล้วอะ ผมจะแต่งตั้งให้คุณเป็นผู้จัดการเลยนะครับ
คือ
ลองคิดดูดีๆนะครับคุณสุ กว่าคุณจะเลื่อนเป็นผู้จัดการได้จริงๆ ต้องเก็บผลงานเยอะแค่ไหน แต่นี่คุณแค่ไปประชุมใหญ่แค่ครั้งเดียวเองนะครับ หวังว่าคุณจะเลือกความก้าวหน้านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เป็นไงบ้างเรานี่ อย่าเศร้าไปเลยนะ
ก็แม่ฉันนะสิ รู้ทั้งรู้ว่าพรุ่งนี้วันเกิดฉันอ่ะ เขาก็ยังจะเลือกงานอยู่ ฉันไม่เข้าใจเขาเลยจริง
เอานะ เออ นี่วันเกิดแกนี่ ถึงแม่แกจะไม่สนใจอ่ะ เดี๋ยวฉันอ่ะจะจัดปาร์ตี้ให้หนักๆเลยโอเคไหม โชว์ หมดแก้วเลยแก นี่วันเกิดแกทั้งทีนะ
ๆฉันไม่ไหวแล้วอ่ะแก
อืมนิดนึง มันเกิดแกมันต้องแบบที่สุดสิ
ฉันจะเมาแล้วนะ
โอ้นิดเดียว โชว์ เข้ามาเลย
ว้าวสวัสดีสาว
มาช้าจัง จะเมากันแล้วเนี่ย
ๆนี่มันใกล้ดิเออ
เออดาวนี่ คนนี้ชื่ออาร์ตนะ คนนี้ชื่อเฟียส หล่อไหมแก
เทให้หน่อยดิ ขอบใจมาก มา ดื่มครับ
ยกอีกยกอีก หมดแก้วเลย
ฉันจะไม่ไหวแล้วนะแก
นิดนึง
แล้วนี่ ไหวไหม
ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ผม ไม่ไหวเหมือนกัน ไม่ได้หมายถึงเรื่องเมานะ
อ่ะ นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
เฟียส
โอ้โหปล่อยฉันนะปล่อย ปล่อยฉัน
เสียงดังไปเลย
ปล่อยฉัน
เสียงดังทำไม
พวกแกอยู่ตรงนี้นะ ฉันเห็นแกเป็นเพื่อนเดี๋ยวนี้ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
แม่ หนูคิดว่าหนูจะไม่รอดแล้วอ่ะ
แม่มาช่วยแล้วไงลูก มาช่วยแล้วนะ
ไหนว่าวันนี้แม่ไปประชุมไม่ใช่หรอคะ
แม่จะไปได้ยังไงลูกวันนี้วันเกิดลูกนะ แม่ขอโทษ ที่แม่ไม่มีเวลาให้เรา ต่อไปแม่สัญญานะ แม่จะสนใจเราจะดูแลเราดีๆ ให้อภัยแม่นะลูกแม่ขอโทษ
แม่
แม่ขอโทษลูก